ขอนอบน้อมคุณพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ คุณพ่อแม่ ครูบาอาจารย์ และสวัสดีท่านผู้ฟังกัลยาณมิตรทุกท่าน สำหรับหัวข้อในวันนี้เราจะมาพูดถึง เพราะสาเหตุใดที่พวกเราถูกบังคับให้ลืมเรื่องราวของชาติก่อน ธรรมชาติการเวียนว่ายตายเกิด หรือที่เรียกสังสารวัฏนี้ไม่มีใครสร้างชาติแรกไม่มี มีแต่อวิชชาเป็นมูลตั้งต้น อันเป็นที่มาของการทำทำไปแบบไม่รู้ พูดพูดไปแบบไม่รู้ คิดคิดส่งเดชแบบไม่รู้ จะต้องได้รับอย่างไรในชาติต่อมา ยิ่งคิดยิ่งพูด ยิ่งทำกรรมขาว เท่ากับยิ่งสะสมกองบุญ แต่ยิ่งคิดยิ่งพูด ยิ่งทำกรรมดำ เท่ากับยิ่งสะสมกองบาปและกล่าวได้ว่าโลกและจักรวาลถือกำเนิดจากกองบุญกองบาปของเหล่าสัตว์รวมกัน เพราะกองบุญกองบาปต้องการหาที่ลง ต้องการเวทีรับผลกรรม และเวทีสร้างกรรมต่อ กลไกสำคัญที่สุดที่จะให้สังสารวัฏหมุนไป ด้วยความไม่รู้จักบาปบุญคุณโทษ คือการเกิดใหม่แล้วลืมหมด ถ้าสังสารสัตว์ไม่ลืม ถ้าขืนปล่อยให้จำกันได้ว่าคนเคยทำอะไรมา จึงได้ที่เกิดดีๆแบบนี้ หรือได้หน้าตาสวยหล่อขนาดนี้ สัตว์เหล่านั้นก็คงตั้งหน้าตั้งตา ทำแต่ความดี และมีแต่ความสุขกันหมด เกิดปัญญา เห็นความไม่เที่ยง ปล่อยวางความยึดมั่นถือมั่นกันหมด ตอนจะตายรู้ชัดว่ากายใจไม่ใช่ของตนกันหมด เลยไม่ได้ไปนิพพานกันหมด หมดการเกิดการตายที่จะมาหมุนวงเวียนสังสารวัฏกันพอดี สังสารวัฏเขาใจร้ายไม่ปล่อยบรรดาโลกหาบทุกข์ไปง่ายนัก ก็เมื่อการเกิดเป็นมนุษย์ คือการมีศักยภาพที่จะหลุดพ้นไป เขาก็ต้องมุ่งกีดกันไม่ให้มนุษย์ได้ใช้ศักยภาพของตัวเอง ด้วยการลบความทรงจำเก่าทิ้งให้เกลี้ยง และยั่วยวนชวนให้ติดหลง ด้วยเหยื่อล่อตาล่อใจใหม่ๆคิดแต่ว่าทำอย่างไรจะได้มา ไม่อยากคำนึงหรอกว่าวิธีได้มาเป็นบาปหรือเป็นบุญ กลไกที่สังสารวัฏใช้ในการลบความจำได้แก่ จุติจิต อันเป็นภวังค์ใหญ่เป็นจุดสุดท้ายในภพเก่า อาจมืดหรือสว่าง กับปฏิสนธิจิต อันเป็นภวังค์สืบเนื่อง ถ้าของเก่ามืด ของใหม่ก็มืด ถ้าของเก่าสว่างของใหม่ก็สว่างตาม แต่จะสว่างหรือมืด ก็เป็นภาวะลืมเนื้อลืมตัวเหมือนเหมือนกันหมด นอกจากนั้นยังมีเก้าเดือนในท้องที่หลับหลับตื่นตื่นสลึมสลือที่เรารู้ว่าทารกในท้องมีความฝันก็เพราะวันแรกๆหลังคลอดออกมาเด็กหลับแบบมีการกลอกตาเร็วซึ่งเป็นสัญญาณบอกว่ากำลังฝันและนั่นก็เป็นมูลชี้ว่าขณะอยู่ในท้องก่อนหน้านั้นทารกก็ต้องมีความฝันด้วยเปรียบเทียบง่ายๆขอให้คุณนึกดูแต่ละเช้าที่ตื่นจากหลับฝันมัวซัวคุณต้องทบทวนความจำอยู่อึดใจหนึ่งเมื่อวานเกิดอะไรขึ้นบ้างวันนี้ตั้งใจทำอะไรบ้างบางเช้าอาจหนักถึงขั้นเอ๊ะฉันเป็นใครชื่ออะไรแต่นี่ตอนอยู่ในท้องถูกดองอยู่กับการหลับหลับตื่นตื่นแบบไม่รู้เรื่องไม่รู้ราวเวลาเก้าเดือนก็คงต้องสรุปว่าวิธีการเกิดแบบมนุษย์คือยังลบความทรงจำขนาดมหึมา หลังจากออกจากท้องเซลล์ประสาทเกี่ยวกับความจำของมนุษย์ถูกกระตุ้นด้วยประสาทสัมผัสแรกในชาตินี้และหลังจาก สามถึงห้า ปีผ่านไปจะเกิดเซลล์ใหม่จำนวนมหาศาลทับเซลล์เก่าๆไปจนหมดนั่นคือเหตุผลว่าทำไมเด็กน้อยจึงเหมือนเป็นอัลไซเมอร์จำตัวเองในปีแรกๆกันไม่ได้อย่าว่าแต่จะให้ไปจำภาวะก่อนเข้าท้องแม่นอกจากนั้นธรรมชาติยังบีบให้ร้องไห้จ้าง่ายๆบ่อยๆอยากได้แบบดิบๆเรียกร้องแบบดื้อๆความรู้สึกเกี่ยวกับตัวเองจึงยิ่งพร่าเลือนสมองสับสนปนนู่นปนนี่เละเทะจะมีก็เพียงประสบการณ์เด่นๆไม่กี่ครั้งที่สมองยอมให้บันทึกแบบอย่างรากลึกไม่ลืมไปจนตาย ส่วนเด็กหลายๆคนที่ระลึกชาติได้ก็เพราะเกิดใหม่ใกล้พื้นที่เดิมอย่างเช่นหลายคนในหมู่บ้านตะเคราะห์ที่มีผู้คนและสิ่งแวดล้อมเก่าๆกระตุ้นให้จำได้เนื่องจากช่วงสามปีแรกเป็นช่วงที่ความจำเก่าอดีตสัญญาถูกกระตุ้นให้กลับมาเข้าสู่ห้วงระลึกได้ง่ายต่างจากคนส่วนใหญ่เมื่อถูกบุญบาปซัดไปอยู่ในพื้นที่อื่นก็ไม่มีเครื่องกระตุ้นให้ระลึกได้กัน แม้เจริญสติแบบพุทธเป็นก็ไม่มีอะไรประกันว่าจะระลึกชาติได้เพราะถ้าอยากระลึกชาติได้ก็จำเป็นต้องฝึกให้จิตเกิดสมาธิถึงขั้นแจ่มชัดยิ่งยวดกล่าวคือจิตใสใจเบาปลอดโปร่งเป็นหนึ่งไม่มีความฟุ้งซ่านรบกวนเท่ายองใหญ่ แล้วระลึกแบบย้อนทางว่าภาวะทางกายใจเป็นอย่างไรในนาทีนี้ในชั่วโมงก่อนในวันก่อนในสิบปีก่อนในช่วงแรกเกิดแล้วจึงทะลุไปถึงตอนอยู่ในท้องและก่อนมาเข้าท้องในที่สุดซึ่งจะมีสมาธิแจ่มชัดยิ่งยวดเช่นกันทำกันได้ไม่ถึงหนึ่งในพันหนึ่งในหมื่นของผู้ฝึก สรุปแล้วเป็นอย่างที่พระพุทธเจ้าตรัส สังสารวัฏนี้โอกาสไปดีนั้นมีน้อย โอกาสถึงนิพพานยิ่งน้อยเข้าไปใหญ่ สังสารสัตว์วิบัติอยู่ด้วยอวิชชา ไม่รู้ว่าวิบากของกรรมมีจริง แล้วก็ไม่รู้ด้วยซ้ำว่า ถ้าไม่อยากเกิดใหม่จะต้องทำอย่างไรบ้าง จนกว่าจะมีมหาบุรุษ เช่นพระพุทธเจ้ามาตรัสรู้ และมีพระญาณยิ่งใหญ่ พอจะเผยแพร่ทางออกให้กับเหล่าเวไนยสัตว์ ผู้สมควรรู้ตามกันได้ ในปัจจุบันชาตินี้ได้เกิดมาเป็นมนุษย์ ถึงแม้ว่าเราไม่สามารถรู้ได้ว่าในชาติที่เราเกิดเป็นใคร แต่ในชาตินี้ก็ได้เกิดมาเป็นมนุษย์แล้ว เป็นเพราะผลของกุศลกรรม ซึ่งแม้ว่าจะระลึกชาติไม่ได้ แต่สามารถที่จะเจริญกุศล อบรมเจริญปัญญา สะสมความเข้าใจถูก เห็นถูกในชีวิตประจำวันได้ ซึ่งเป็นการสร้างเหตุใหม่ที่ดี เพราะเหตุว่าชาตินี้อกุศลก็ยังมีมาก อีกทั้งปัญญาก็ยังไม่ได้เจริญขึ้น ถ้าหากว่าไม่เริ่มในชาตินี้ขณะนี้ ชาติหน้าต่อไปก็จะเป็นอย่างนี้อีก คือเป็นผู้มากไปด้วยอกุศล และไม่มีปัญญา ดังนั้นขณะนี้จึงเป็นโอกาสที่ดีที่สุดที่เริ่มตั้งต้นไว้ชอบในการศึกษาพระธรรม อบรมเจริญปัญญา เพื่อเข้าใจที่ถูกต้องยิ่งขึ้น เพื่อละคลายความไม่รู้ต่อไป ประโยชน์ไม่ได้อยู่ที่ระลึกชาติ แต่อยู่ที่การเป็นผู้ไม่ประมาทในชีวิตต่างหาก ด้วยการเป็นคนดี ควบคู่ไปกับการฟังพระธรรม เพราะสิ่งที่ควรฟัง ควรศึกษาที่สุด คือพระธรรมที่พระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงแสดง ขอน้อมกราบคติธรรมคำสอนครูบาอาจารย์ และขอขอบพระคุณที่มาเนื้อหาข้อมูลมาณที่นี้ สำหรับวันนี้ทีมงานมัจฉาเสียงธรรม ขอขอบพระคุณค่ะ